คุณผู้ชมคะความเสียหายจากสมรภูมิรบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสขยายวงออกไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าการโจมตียังอยู่ในเขตกาซาแต่ความรุนแรงไม่ได้ลดน้อยลงแล้วก็ไม่ได้เพียงแค่ทำให้เกิดการชุมนุมไปทั่วโลกเท่านั้นแต่ยังทำให้กระแสเกลียดชังชาวยิวและชาวมุสลิมในหลายๆประเทศดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นนะคะคุณสวรักษ์
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐเนี่ยเขามีการเก็บสถิติข้อมูลและเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่านับตั้งแต่ความรุนแรงเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเกลียดชังเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ค่ะ และคุณผู้ชมคะมีบางกรณีค่ะ รุนแรงถึงขั้นที่มีชาวอเมริกันคนหนึ่งนะคะเขาสังหารเด็กอายุเพียง หก ปี เพียงเพราะว่าเด็กคนนี้นับถือศาสนาอิสลามค่ะ แม้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามที่เกิดขึ้นเลยก็ตามค่ะ ข้อมูลจากสันนิบาตต่อต้านการดูหมิ่นในสหรัฐ อันนี้เป็นองค์กรที่ปกป้องสิทธิพลเมืองเชื้อสายยิวที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐนะคะ ระบุว่า ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาหรือประมาณ สอง สัปดาห์หลังจากที่สงครามในกาซาเพิ่มขึ้นนะคะ ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดชังชาวยิวในสหรัฐถึง สามร้อยสิบสอง ครั้ง เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถึง สามร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งการข่มขู่คุกคาม การทำลายทรัพย์สิน และก็ทำร้ายร่างกาย และในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้ง เกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสโดยตรง นอกจากนี้คณะกรรมการชาวยิวอเมริกันยังให้ข้อมูลว่ามีโบสถ์ชาวยิวบางแห่งนะคะ ต้องงดให้บริการทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ หลังจากถูกข่มขู่ว่าจะมีการวางระเบิด แล้วก็มีเหตุผลสืบเนื่องมาจากสงครามในกาซาเช่นเดียวกัน และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ซาแมนธา โวล ซึ่งเป็นประธานบอร์ดของโบสถ์ยิวแห่งหนึ่งนะคะ ถูกแทงเสียชีวิตในเมืองดีทรอยต์ แม้ตำรวจยังไม่พบหลักฐานว่าเป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง แต่ว่าตอนนี้ผู้นำชาวยิวต่างก็พากันระมัดระวังตัวกันมากขึ้นค่ะ ไม่เพียงแต่ชาวยิวเท่านั้นนะคะ ความเกลียดกลัวและความชิงชังยังส่งผลกระทบไปถึงชาวมุสลิมในสหรัฐด้วยโดยสภาความสัมพันธ์อเมริกันอิสลามระบุว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม มีเหตุการณ์ที่เกิดจากความเกลียดกลัวชาวมุสลิมและอคติจากสงครามอิสราเอลฮามาส เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง ซึ่งถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วประมาณ สาม เท่าด้วยค่ะ และในปีนี้นะคะ ปรากฏว่าสภาความสัมพันธ์อเมริกันอิสลามเนี่ยเขาต้องย้ายสถานที่จัดงานเลี้ยงประจำปีค่ะ และไม่มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าย้ายไปจัดที่ไหน เนื่องจากมีคำขู่ว่าจะมีการบุกเข้าไปในงานเลี้ยง รวมถึงขู่จะวางระเบิด ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ ที่จะต้องย้ายสถานที่จัดเลี้ยงด้วยเหตุผลนี้ และแม้แต่บริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม แต่แสดงจุดยืนสนับสนุนชาวมุสลิมนั้นก็ปรากฏว่าถูกข่มขู่ไปด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่ากรณีที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีชาวอเมริกันวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีในรัฐอิลลินอยส์นะคะ สังหารเด็กชายวัย หก ขวบคนนี้นะคะ แล้วก็ทำร้ายแม่ของเด็กซึ่งอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ หลังจากที่เกิดสงครามอิสราเอลฮามาสประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น เหตุผลที่ทำร้ายก็เพราะว่าทั้งคู่มีเชื้อสายปาเลสไตน์ค่ะ โดยแม่ของเด็กเนี่ยเคยอยู่ในเวสต์แบงก์แล้วก็อพยพมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วค่ะ ตำรวจระบุว่าผลการสอบสวน แล้วก็ดูจากรูปแบบของการทำร้ายร่างกาย พบว่าผู้ก่อเหตุนั้น ลงมือทำร้ายแม่ลูกคู่นี้ เพราะความเกลียดชังชาวมุสลิม และไม่พอใจกลุ่มฮามาสที่บุกเข้าไปสังหารผู้คนในอิสราเอลค่ะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้โรงเรียนทั้งของชาวยิวแล้วก็มุสลิมในสหรัฐนั้น เริ่มใช้มาตรการรักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันเหตุร้ายค่ะ คุณพรวดีคุณจิรชาตา บางแห่งใช้วิธีติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอย่างเช่น ติดกระจกนิรภัย บางแห่งเนี้ยบอกให้นักเรียนเรียนกลับบ้านไปเลย เรียนออนไลน์ไปเลยนะคะ ก็เป็นมาตรการที่ป้องกันไว้ดีกว่าที่จะต้องมานั่งเสียใจกันภายหลังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ